พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงครับจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับแนะนำร้านนี้เลยครับเล่งหงริวโฮพระราม2ครับตั้งอยู่บริเวณเดียวกับภัตตาคารเล่งหงพระราม2เลยนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว
ปั่นโป
Around the World อิ่มอร่อยกับเมนูแซลมอนปาร์ตี้500 กรัมลดไปเลยครับ on top ไปอีก100 บาทจากปกติ 799 บาทเหลือเพียง 699 บาทพิเศษสุดครับสำหรับลูกค้าที่อิ่มอร่อยที่ร้านยังมีส่วนลดพิเศษไปอีก 10% สำหรับเมนูอาหารในราคาปกติตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 เท่านั้นนะครับและแอบกระซิบเลยว่าแซลมอนปาร์ตี้ 500 กรัมจัดเสิร์ฟมาในรูปแบบรูปหัวใจหวานแหววเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ
ร้านอาหารญี่ปุ่นเล่งหงริวโฮ รสชาติความอร่อยสูตรญี่ปุ่นดั้งเดิมกับราคาที่สัมผัสได้ วัตถุดิบเกรดพรีเมียม มาครบทั้งครัวร้อนครัวเย็น มาเริ่มต้นความฟิน เมนูต้อนรับวาเลนไทน์ Couple Party เซตเดียวจบกับราคา 999 บาท มาครบทั้งแซลมอนซาชิมิ 350 กรัม สลัดปลาเงิน และกุ้งเทมปุระแซลมอนปาร์ตี้ 500 กรัม ที่จัดเสิร์ฟมาในรูปแบบหัวใจ เฉพาะช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นี้เท่านั้น กับราคาสุดว้าว 799 บาท เจอกับน้ำจิ้ม 4 สไตล์แล้วลงตัวสุดๆเลยละครับ ดงบุรี in Love Series by เล่งหงริวโฮ กับข้าวด้งรูปหัวใจ สุด cute ที่มีถึง 3 แบบด้วยกันนะครับแซลมอน Love You ข้าวด้งแซลมอนสับกับไข่กุ้งช่ำๆแซลมอน XOXO ข้าวด้งแซลมอน และไข่หวานหั่นเต๋าพรีเมียมด้ง in Love ข้าวด้งรวมปลาดิบมาครบทั้งแซลมอน ทูน่า ฮามาจิปลาไหลย่าง ไข่ปลาแซลมอน วาเลนไทน์ปีนี้อิ่มอร่อย และ in love กว่าทุกปี ได้ที่เล่งหงริวโฮ
ไปอุดหนุนด่วนๆเลยครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับอิ่มอร่อยกับเมนูแซลมอนปาร์ตี้500 กรัมลด on top ไปอีก100 บาทนะนิกและพิเศษสุดสำหรับแฟนรายการนะครับรับส่วนลดไปอีก 10% สำหรับเมนูอาหารในราคาปกติตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 นี้เท่านั้นนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย